แต่ว่าเหมือนที่ประสงค์มีปัญหาที่หัวข้อเข่าอ่ะ เวลาเรากินหยงเหิงเข้าไปเนี่ยน้องน้ำขออนุญาต เนี่ยเวลาเรากินเข้าไปนี่คือหน้าที่หลักของเขาเนี่ยขับล้างสารพิษปรับสมดุลในร่างกายบำรุงเซลล์สร้างเซลล์บำรุงเซลล์หน้าที่หลักของเขานี่คืออย่างนี้ให้ดูนะคะ หน้าที่หลักของเขาอ่ะเขาจะช่วยตั้งแต่ที่หนูบอกพี่ประสงค์เมื่อวานเขาจะช่วยตั้งแต่หัวจรดเท้า ระบบประสาทอย่างเราอายุเยอะอ่ะ อีกนู่นลืมหน้าลืมหน้าได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าลืมซ้ายลืมขวาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปช่วยระบบประสาทเรา มันก็ไปตามวัยเนาะตามวัยตามอายุเราแล้วก็ระบบหายใจ ระบบหลอดเลือดก็จะช่วยมาระบบกล้ามเนื้อระบบขับย่อยระบบของเสียระบบฮอร์โมนเนี้ย แล้วระบบสืบพันธุ์แล้วก็การสร้างภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะหลักๆหยงเหิง เขาจะสร้างภูมิคุ้มกันสร้าง NK เซลล์ให้แข็งแรงข้างขวดก็จะเขียนว่าเป็นยาบำรุงร่างกายแต่ด้วยส่วนผสมของเขา37ตัวเนี่ยค่ะที่ส่วนผสมของเขา มีตังถังเช่ามีเจ๊ยงมีเกากี้มีหลายตัวมี37ตัวในนี้ส่วนผสมของเขาเขาจะดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าลงมาเลย ตรงไหนที่เรามีปัญหาเขาจะไปซ่อมแซมตรงไหนที่มันเกินสมมติว่าบางคนเป็นเบาหวานความดันจะมีน้ำตาลในเลือดสูงไขมันในเลือดสูงอะไรก็แล้วแต่ที่เกินในร่างกายเราก็จะขับทิ้งออกมาแต่ส่วนไหนที่เรามีปัญหาเขาจะไปบำรุงเหมือนเราเนี่ยอายุเยอะสายตาก็เริ่มเสื่อมระบบขับถ่ายก็เริ่มไม่ดีอย่างเงี้ยนี่ภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาจะเข้าไปดูแลเราทั้งหมดเลยค่ะในองค์รวมทั้งหมด ค่ะ เหมือนพี่มีปัญหาเรื่องหัวข้อเข่าเนี่ยเอ็นมีปัญหาน้ำมันในหัวข้อเข่ามีปัญหาเขาก็จะไปเสริมไปช่วย
อืม ในนี้คือเราผ่าตัดนั่นเลย
ใช่
เปลี่ยนข้อเข่าเลย
ค่ะ ใช่นั่นแหละแต่เวลาเรากินเข้าไปที่พวกเซลล์เราพวกแผลเราที่มันเป็นข้างในเนี่ยมันจะไปช่วยให้เซลล์มันแข็งแรงเร็วหายเร็ว
อืม อืม
แต่ส่วนที่เรามองว่าเราอยากดูแลเรื่องแค่หัวข้อเข่าแต่เวลากินเข้าไปแล้วก็ดูตั้งแต่หัวจรดเท้า อันนี้เราเอามาเป็นตัวอย่างแค่2ตัว
อืม
ถ้าเอามาทั้ง37ตัวมันก็จะเยอะไปไงพี่บางคนมีปัญหาเรื่องสายต
อืม
นะดูนี่เป็นเบาหวาน
า ชายในนั้นก็จะมีเกากี้
แผลเป็นเบาหวานอยู่เลยนะมีข้างหลังเนี่ย
ช่วยเรื่องสายตาพวกนี้มันจะบอกการหักเช่าช่วยบำรุงโรคไตก็จะบอกนะเอาอยู่เข้ามาให้ดูแค่ตัว2ตัวแต่จริงมี37ตัวค่ะ เมื่อก่อนเขา จัดจำหน่ายในนามบริษัทเจริญโอสถนะคะ เนี่ยนะเดี๋ยวขออนุญาตดูให้ดู ที่ถ่ายรูปโรงงานมาเมื่อกี้เนาะ ขออนุญาตนะคะแป๊บนึงเนี่ยเห็นไหม เมื่อก่อนเนี่ยนี่คือโรงงานยาเราผ่านมาตรฐาน GCP คือระดับสากลโลกค่ะที่เราไม่ได้ไปรับ ยาอะไรของใครมาจัดจำหน่ายเนี่ยเมื่อก่อนเขาจัดจำหน่ายในนามบริษัทเจริญโอสถ อันนี้คือเหมือนเขาเหมือนพี่ประสงค์เป็นเจ้าของโรงงานยาไปตั้งร้านขายยากินเองเหมือนซื้อมาขายไปอ่ะพอตอนหลังเขาก็อยากแบ่งปันเราเขาก็เลยมาทำในรูปแบบเครือข่ายผู้บริโภค แบ่งปันกันอะค่ะพี่เป็นเครือข่ายสหกรณ์เหมือนหมู่บ้านเราอะเขาแบ่งปันเรา ค่ะ
อยู่นอก
ได้มั้ย
นี่ไงก็คือนี่คืออันนี้สมมติว่าตรงนี้เนาะเป็นโลโก้ของบริษัทจอยคอยสินค้าที่มันหลากหลายพี่มีหลายกลุ่มกลุ่มสุขภาพ
ลงแบงค์ล่างนะลงแบงค์ล่าง ไม่ลงไม่ให้หมุนอ่ะหัวแตกแล้วนะ
กลุ่มความสวยความงามกลุ่ม
ไม่เป็นไรนี่ก็
อ๋อ
ของใช้กลุ่มการเกษตรเนี่ยเขาจะมีหลายๆกลุ่มแต่หลักๆคือเราเน้นเป็นยาซึ่งนี่คือสินค้าหลักของบริษัทเนี่ยคือบริษัทจอยคอย
เปิดไปตรงนั้นนี่ก็ได้
เห็นหน้าที่ของเรา200กว่าไร่มีโรงงานยาเป็นของตัวเองได้มาตรฐาน
ที่ราชรับรอง
GMP ระดับโลกอ่ะพี่คือส่งออกทั่วโลกด้วยนะยาหยงนะคะ สินค้าของเราหลากหลายเหมือนหมดแล้วพี่ประสงค์มีโอกาสไปเที่ยวเปิดท้ายได้ไปร้านจะเห็นสินค้าที่หลากหลาย ค่ะ
นี่มีสี่ราชรับรองนั่นนะงานนั้น
อันนี้คือใบทะเบียนยาอันนี้โรงพยาบาลศิริราช
อืม อืม
ผ่านการการันตีจากห้องแลบศิริราชพยาบาลไม่มีพบสารพิษใดๆบางคนเขาก็มีสารตกค้างอะค่ะ
อืม
เนี่ยเราได้รับใบทะเบียนยาระดับโลก อันนี้คือขนาดของเขามันมีขวดเล็กขวดกลางขวดใหญ่ค่ะมันจะมีให้เราดูว่า ขวดเล็กราคาเท่าไหร่กลางราคาเท่าไหร่ขวดใหญ่ราคาเท่าไหร่ เนี่ยค่ะมันก็จะมีสองราคานะคะราคาข้างกล่องกับราคาที่เราทำบัตรส่วนลดค่ะมันจะมีสองราคานะคะเห็นไหมจะมีสองราคา อันนี้เป็นหน้าที่หลักของเขา หนูลืมแนะนำตัวไปนะหนูชื่อน้องดานะคะตัวแทนบริษัทจอยคอยค่ะเป็นผู้จัดการ
ครับ ครับ
อันนี้หลานชายอ่ะโอ้ยรูปหล่อจังเลยอ่ะ
สาขาบ้านเรา
โอ้ยรูปหล่อจัง
หนูเป็นผู้จัดการสาขาที่สาขาบ้านเราคือสาขา
มีคนเดียวเนี่ยนะ
ครับ
กระทุ่มแบน
คนเดียวคนเดียว
มีคนเดียวเนี่ย โอ้ยหน้าตาน่ารักจังหล่อด้วย
ร้านเหรอคะ
หลาน
หลัง
ลูกของคนโตไง
ปู่หรือตาคะ ตาเหรออ๋อ
ตา อ่า
หล่อเชียว อยู่ปไหนแล้วลูกมไหนแล้วเนี่ย
มาสอง
มสองยังไม่เปิดเทอ้มใช่ไหม
โอ
ยา
เรียนโรงเรียนไหนอ่ะ
นะคะเขาหล่อเหมือน
29
เรียนไหน
ตา
วัชราวุธ
อ่า
เรียน อยู่ประจำ
มีแน่ อ๋อ
วัชราวุธ
นี่นะคะเปิดดูได้เลยค่ะถ้าพี่ประสงค์พี่ชื่ออะไรคะ
เจิน
พี่เจนถ้าพี่ประสงค์เรากับพี่เจนไม่เข้าใจตรงไหนหรืออยากถาม ก็สอบถามได้เลย
แต่ไม่ต้องคุยเขานะ
ไอพี่ก็เป็นคนดูเลยค่ะ
อืม
วันนี้โยงเหิงไม่ต้องรอให้ป่วยก็กินได้นะคะอย่างเมื่อกี้น้องบอกว่าบำรุงเซลล์บำรุงร่างกายนะคะ
อืม
ถ้าเราป่วยแล้วก็เรากินเพื่อบำบัดรักษา ก็จากส่วนผสมของเขา
หลานชายล่อหล่อ ขาวด้วย
อวัยวะเหล่านี้ที่มีจะมีตับไตหัวใจม้ามปอดเนาะไปตกลงมัน ตั้งแต่หัวจรดเท้าลงมาเลยเวลากินเข้าไปตัวไหนที่มันดีอยู่แล้วเขาจะเข้าไปบำรุงพี่
อืม
แล้วตัวไหนมีปัญหาเขาก็จะไปบำบัดรักษาให้มันแข็งแรง นี่เจ็บตัวอะไรเอง เจ็ดตัวหลังพี่เจน
เลี้ยงไว้ตัวเดียวนะ
เลี้ยงเป็นตัวมันสองตัวมันตายไปตัว
นี่คือเจ็ดตัวหลักของเขานะคะเจ็ดตัวหลักมันจะมี37กว่าตัวนะ17ตัวหลักอยู่ในห้องจำแผน
เดี๋ยว
อ้าวอยู่ข้างนอกเนี่ยอ่าเนี่ย
เป็นตัวเกากี ตัวเพชรตัว
เดี๋ยว ออกนอกประตูแล้ว
เออ
เกากีช่วยเรื่อง
ได้
บอกแล้วไงมันอยู่
สายตา
ที่ว่ามันเห่า
ข้างนอกมันเอา
ตัวเกากีช่วยเรื่องสายตาเป็นตัวตำซุยอ่ะโดยเฉพาะระบบเลือดตัวตำซุยช่วยเรื่องระบบเลือดที่ ถ้าคนเราเลือดดีอะไรมันก็ดีหมด ถ้าเลือดเรามันรวมทุกอย่างตับไตหัวใจม้ามปอดมันก็มีปัญหากันหมด เมื่อก่อนเห็นบอกว่าพี่ประสงค์ทำงานที่โรงงานสแตนเลสเหรอคะ
ครับ
เขาเป็นยาม
อ๋อก็อยู่ใกล้ๆบ้านหนูบ้านหนูก็อยู่บ้านนางสาว
อ๋อ
แฟนพ่อแม่แฟนอยู่บ้านนางสาวแต่พวกหนูย้ายมาอยู่ตรงโต้ลงค่ะ
อืม อืม
พี่น้องบอกว่าขับล้างสารพิษใช่ไหมเวลากินเข้าไปก็เหมือนเวลาหมอไปตรวจเราอะหมอเวลาหมอตรวจเราปุ๊บ เวลาหมอเอาเอ็กซเรย์เอาเยี่ยวเราเอาถ่ายเราไปตรวจก็จะบอกว่ามีอาการ มีภาวะการเป็นความดันเบาหวานนะหมอจะบอกเราใช่ไหมการกินอย่างหมดเข้าไปเหมือนกันเวลาเรามีอาการง่วงนอนแสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับอะไรคือโรคเราอะพี่เวลากินเข้าไปมีอาการมึนหัวนะแสดงนี่คือปัญหาของเราที่เราเป็นเวลาเราเป็นโรคอะ โยงมันจะเข้าไปตรวจเราและแจ้งให้เรารู้ว่าอ๋ออาการมึนหัวนี่คือพี่เจินเป็นอะไร
อืม
เวลากินเข้าไปแล้วอาเจียนเป็นอะไรแสดงว่าคือบางครั้งข้างในเรามันหลงเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรโยงเราก็จะเข้าไปสำรวจไปเช็คให้เราว่าอ๋อเราเป็นโรคนี้อยู่นะจากอาการที่เราเป็นนะคะนี่คือโรคของเรานะคะพี่เฉินค่ะนี่คือโรคของเรา แต่ละคนอาการจะไม่เหมือนกันเหมือนอีกคนนึงเป็นความดันอีกคนนึงเบาหวานอีกคนนึงมีภาวะการเป็นไตอาการมันจะออกมาแตกต่างกันเวลาเรารู้เราเป็นโรคอ่ะเราก็จะรักษาทันไงพี่นึกออกไหมคะเคยไปสังเกตไหมพี่ประสงค์ว่าเอ๊ะ ตาคนนั้นเมื่อวันก่อนยังเห็น
อืม
รดน้ำพรวนดีไหมเอ้าทำไมวันนี้เขาซึมเสียแล้วเงี้ยเพราะบางครั้งเวลาภาวะความดันของคนมันตกภูมิตกมันไม่บอกเราไงพี่เจินว่าอีก2 วันภาวะความดันหรือเนี่ยของพี่เจินจะตกแล้วนะมันไม่บอกเราไงแต่ถ้าเรากินยาเหิงไปมันจะบอกเราหรือถ้าเราไม่เป็นไรเลยมันจะไปสร้างภูมิให้เราแข็งแรง
อืม
ร้านหนูเปิดนะพี่ประสงค์เปิดมา4 ปีปีที่
อืมอืม
season แรกไอ้โควิดแรงๆอ่ะ season แรกเลยหนูเปิด
อ๋อ อืม
ทีมงานหนูไม่มีใครเป็นโควิดสักคนขนาดทำอยู่แคนคอมนะคนงานเป็นหมื่นๆนะ
อ๋อ เออ
เพราะเขากินหยงเหิงมาล่วงหน้าแล้วไงพี่บางคนกินมา7
อืม
ปี8 ปีกินบำรุงร่างกายไว้อะให้
อืม ใช่
มันกินยาก
ร่างกายเราแข็งแรง
เนี่ย
ไม่ยากค่ะพี่เจิน
เนี่ยฉันเอามาด้วย
เหรอมัน
ไม่ยากค่ะกิน
ฉันเอามา
จืดไหมหรือน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ง่าย เป็นน้ำมันจะมีแบบขวดนะกินไม่ยากค่ะพี่เจินกินง่าย
เนี่ย ยงเฮิร์บก็มี กินแดดโฮยงเฮิร์บก็ได้
กินกาแฟหมดนี่ ถ้าลองจิบ
ก็แก้วอื่นมาดิแก้วอื่นก็มีเออแก้วอื่นก็มีเยอะ
เอาแก้วอื่นสิคะ แก้วอื่นก็ได้พี่เจินใส่น้ำอุ่นไหมอันนี้หนูมีกินขึ้นมาค่ะ
ฉันไม่ได้เอาถ้วยเล็กมานะ
เนี่ยไม่คิดว่ามึนเนี่ยมัน
อ๋อพี่มึนหั หัวเหรอ
แต่เราชอบแบบความดันสูงอยู่แล้ว
อ๋
อืม
พอมันสูงแล้วมัน
อ๋อ
อ
ก็กลัว
อ๋อยินดีด้วยครับ
ตอนนี้พี่เจนปวดหัวไหล่เหรอคะมาไหล่น้องนวดครีมที่ช่วยก่อน
<coughs> ยินดีด้วยความดันสูงก็ผมก็เป็น
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องนวดครีม
เจอพวกเดียวกันละความดันสูง
มันได้เวลาปวด
ไม่ความดันมันเป็น
เคยอ๋
ความ
กันแทบ
อ
ดันนะปกติแต่
ทุกคนนะ
อืม
ผมก็เป็นความดันนะเป็นตอนนี้ก็กินยาประจำเลย
ว่ามัน
อืม
เป็นหลายปีแล้ว
ไม่ถ้าเกิดปวดหัวไหล่เนี่ยนี้มันเกี่ยวกับตัวนั้นมันเกี่ยวกับระบบเอ็นกล้ามเนื้อด้วย
ผม ว่าเป็นไตระยะสุดท้าย เป็นคนเดียวที่หนีออกจากโรงพยาบาลบ้านแพ้ว ไม่ยอมฟอก
เนี่ยเป็นพวกความดัน
อาฉันนึกว่าทองแบนทองแบนเวอร์
ถ้าความดันจะมึนหัว
ของเราตอนนี้จะมีความดันอย่างเดียว
ถ้าเป็นความดันจะมึนหัวพี่เจิดมันจะมึนหัว
อย่างอื่นไม่มี
อืม
ถ้าเป็นความดันจะมึนหัว
ตรวจประจำปีทุกปีไม่มีอะไร
พี่นอนดึกปะ
ก็ก่อนผ่าตัดเนี่ยศิริราชเขา
2 ทุ่มมานอนแล้ว
อ๋อถ้าพี่ไม่นอนดึกอะ
ก็ตรวจ ปกติดีหมด
ไม่มันเป็นช่วงนี้มันบางทีก็ บอกร้อนๆหรือว่าถ้าเช้ามามันไม่
อ๋อบางครั้งมันเป็นที่
พี่สองคนเนี่ยเป็นคนที่รักสุขภาพมากนะดูจากการดูแลสุขภาพนะครับ
มันเป็นที่อากาศร้อนนะพี่เดียว
พอตี
เนี่ย
5ตื่นพอสายๆก็เข้าห้องไม่สนใจ
อ๋อ พี่เจดลอง
เวลานั่งบนเตียง
อาศัยมือแล้วก็ขยี้ขยี้แล้วก็ดมค่ะโล่งเป็นดมได้ด้วยนะคะ
ผมจะบอกพี่ประสงค์อยู่เรื่องหนึ่ง พี่ประสงค์ ผมจะบอกพี่อยู่เรื่องหนึ่ง
พี่ส่
พี่
งคอมือหน่อย
ไปผ่าเข่าอ่ะ
ลองสูดเลยพี่มันจะทำให้เราโล่ง
จะกินหรือไม่กินผมไม่รู้นะ
ทาเลยทาขาเลย
มันช่วยเรื่องระบบหายใจด้วยนะคะ
พี่ชอบกินมะเขือไหม
มะเขือ
เราปวดตรงไหนทาตรงนั้นเลยพี่เฉพาะ
ก็กินได้
พี่หยุดเลย
ครีมทิพย์นะ
เลย
ตลอดชีวิตเลย
ร้อนพี่ มันเป็นครีม
มะเขือปอกมะเขืออะไรเนี่ยนะ
body lotion ที่เป็นออร์แกนิก
ทุกมะเขือครับ
เลย
ใช้แทนยาดมยาหมองได้เลยรู้สึกร้อนๆพี่ทาตรงหน้าอก
มันเป็นตัวสร้างกรดยูริกในกระแสเลือด
อ๋อ
เราได้นะ มันจะช่วยเรื่อง stroke ได้ด้วย
เย็นไหมครับ
ทีมงานหนูอ่ะพี่ประสงค์ขาหัก3 ท่อนนะไอ้เจ้าตาลอ่ะมันเย็บแม็ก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 เลยนะ
อืม
โดนรถชนตรงดูหน้าโลตัส
อืม
ทางใต้กันเนี่ยเพื่อนของพี่รังนี่แหละ
อืม
ขาหัก3 ท่อนอยู่โรงพยาบาลที่ชัยเวช เอาใช้ครีมทิพย์ทาตรงแม็กเดี๋ยวนี้ของแม็กนะพี่ประสงค์แม็กแล้วก็กินยงเงินนี่แหละยังไม่ได้ถึงเดือนเลยออกจากโรงพยาบาลตอนนี้เดินได้แล้ว โล่งไหมคะพี่ นั่นแหละช่วยได้แล้วร้อนนะพี่ลองทาตรงหน้าอกอะแล้วร้อนมันแค่เรื่องสโตรกได้
อืม
เนี่ยมันชอบ มึน
นี่แหละถ้ามึนหัวเนี่ย
บีบทำเลย
มึนแบบ
มีปัญหาเกี่ยวกับ
บีบไปเลยไม่ต้องกลัวหมด
มัน
ของฉันซื้อนี่มา
เออ
อันนี้มันร้อนเนี่ย
ทา
ทาแล้วมันร้อน
เย็น เย็นไหมคะ
เออร้อนร้อนเย็นเย็น
ถ้าครีมไปเลยทาแล้วมันจะเย็นนะพี่มันจะไม่ร้อนมันจะเย็น
ทาก็นวดนวด
เรียกครีมที่พี่ครีมที่มีปัญหาตรงไหนทาตรงนั้นได้เลยแทนยาหมองไม่ต้องพกยาหมองนะพี่เจนนะ
ขาเตะแผลตกขาได้เลยอ่ะ
อืม
หายเลยอ่ะแผลตกอ่ะ
พี่เจนไม่ต้องพกยาหมองนะดม โล่ง
เนี่ยดมแล้วโล่งเลยอ่ะเวียนหัวหายเลย
ถ้าเป็นพวกหนูนะทาแตะกะเล็
นี่มันก็มียาหลายตัวที่ทาน
เออ
ทั้งน้ำมันบ้างทั้ง
ทาแตะกะเล็ก็ทาตรง
ยาหม่องยาอะไร
ต่อไปยาหมองไม่ต้องพกแล้วค่ะพก
อย่างนู้นอย่างเงี้ย
เนี่ย
ตัวนี้คุ้ม
อันนี้ทานอะไรก่อนอาหารเหรอหลัง
หลังอาหารหรือเปล่าถ้าจะเอาก้นเท่านี้ใช่ไหม
ก่อนนอน ก่อนนอนหรือว่าไงผสม
เวลากินนะพี่เจนมันจะมีวิธีกินบอกอยู่ว่า
ผสมเลยเหรอ อันนี้เทเลยเหรอ
แก้วเป๊กมีไหม
อันนี้
ไม่งานใส่บาตรได้ลาใส่บาตร
เดี๋ยว นั่น
น้ำที่
น้ำรีบไป เนี่ยขอหนึ่ง ร้อนร้อนร้อน อันนี้คือ5 ซีซีนะคะครั้งแรกเราจะให้